จิงจือฉายจำชื่อนี้เอาไว้เลยนะครับคือซอยเสื้อยืดที่คนไทยเขามารับเสื้อยืดที่เขามาตัดเสื้อยืดแล้วเอาไปขายกันที่เมืองไทยดูสุดซอยเลยนะครับเป็นเสื้อยืดทั้งซอยเลยนะครับจิงจือฉายนี่เห็นไหมครับโอ้โห นี่คือสวรรค์เลยนะของคนขายเสื้อยืดต้องมาซอยนี้เลยนะครับเขาเรียกว่าซอยเสื้อยืดแล้วก็มีแต่แบบสวยๆนี่ดูประดับมงประดับมุกตอนนี้นะครับเป็นเริ่มเป็นแขนยาวแล้วเพราะว่าตอนนี้โค้ชบีเนี่ยอัดคลิปอยู่ที่เดือน9นะครับคือเดือนกันยานะครับผมใครมาช่วงนี้นะครับแล้วก็อยากหาแนวเสื้อยืดเสื้อไหมพรมไปขายนะเหมาะมากๆเลยนะครับเพราะเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวเดือน12ก็เข้าหน้าหนาวแล้วใช่ไหมครับคุณมาดู survey ไปได้เลยนะครับเพราะตอนที่จีนเนี่ยเขาเริ่มที่จะขายแบบแนวแขนยาวแล้วเพราะว่าเดือนต่อไปเนี่ยคือเดือน10ของที่จีนเนี่ยเขาจะเข้าหน้าหนาวแล้วแต่ของไทยเนี่ยจะเข้าหน้าหนาวประมาณเดือน12เนอะนี่เห็นไหมนี่บอกเลยราคาเริ่มต้นหลัก10เท่านั้นเองเสื้อยืดราคาหลัก10ต้องมาซอยนี้เลยที่นี่เป็น Factory Shop นะคือมาสั่งตัดได้เลยนะครับเขารับออเดอร์ด้วยนะครับหรือจะซื้อสำเร็จรูปก็มีนะครับผมอ่ะโอเคอ่ะรีวิวให้ดูกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนถ้าอยากมารับเสื้อยืดไปขายต่อแต่มาไม่เป็นนะครับทักแชทมาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินโค้ชบีได้เลยเดี๋ยวแอดมินโค้ชบีจะบอกนะครับว่าโค้ชบีจะมารอบต่อไปเมื่อไหร่และอย่าลืมนะครับไฮไลท์ของการมากับโค้ชบีเลยนะคือโค้ชบีเนี่ยไม่ได้มาสอนแต่ฝั่งซื้อนะยังสอนฝั่งขายด้วยมีสอนยิง ad เฟซบุ๊กแถมให้คุณนะครับมีสอนขายบน TikTok แถมให้คุณแล้วไฮไลท์ก็คือ TikTok แบบเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยนะครับถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลย
สนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้รู้จักกับเพื่อนๆที่มีเป้าหมายเดียวกันด้วยครับไกด์ของโยคือน่ารักมากๆครับก็ช่วยเยอะเลยนะครับโยไม่ต้องทำอะไรเอง <laughs> ไม่ต้องแบกหามเองเลยครับคือไกด์คือช่วยทุกอย่าง
ก่อนที่จะมาเรารู้สึกว่ามันยุ่งยากมาก ถ้าเราซื้อของต่างประเทศเราจะส่งยังไง แต่พอมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันง่ายกว่าที่คิดมากๆ
ถ้าสนใจนะครับอยากมาทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยตอนนี้นะครับทริปมาจีนโค้ชบีมี3แบบแล้วนะครับผมคือ1มากวางโจวนะครับ2มาอี้อูนะครับและ3ครับผมมาอี้อูบวกกวางโจวจบครบหมดในทริปเดียวเลยครับผมและการมาจีนกับโค้ชบีนะครับไม่ใช่สอนให้คุณแค่มาทัวร์มาซื้อของอย่างเดียวเท่านั้นนะครับใครมาจีนกับโค้ชบีโค้ชบีจะสอนแถมฝั่งขายให้คุณไปด้วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนยิง ad เฟซบุ๊กนะครับสอนขายของบน TikTok นะครับและไฮไลท์สำคัญนะครับสอน TikTok แบบเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านแถมให้คุณไปด้วยนะครับเรียกว่าคุณเป็นทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายนะครับจบครบในที่เดียวถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินโค้ชบีเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์